สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยนะคะ คลิปนี้ต้อจะพามาชมที่ดินโฉนดแบ่งขาย ห้า ไร่ อยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชน มีไฟฟ้าน้ำประปาติดกับถนนสาธารณะค่ะ ด้านหน้าเนี่ยเห็นวิวเขานะคะ ด้านหลังก็ยังติดกับลำเหมืองสาธารณะอีกด้วย ในที่ดินมีต้นไม้หลากหลายต้นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในกันดีกว่าค่ะ ลำเหมืองเส้นนี้นะคะ เป็นลำเหมืองสาธารณะที่มาจากด้านหลังแปลงค่ะ และเลี้ยวมาทางด้านซ้ายนะคะ จะมาบรรจบกับถนนสาธารณะเส้นนี้ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของที่ดินนะคะ ที่ดินฝั่งด้านซ้ายจะลึกถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตรเลยทีเดียวค่ะ ถนนสาธารณะจะผ่านทั้งด้านหน้าแล้วก็ทางด้านซ้ายค่ะ ขวามือตรงนี้นะคะจะเป็นที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้ เจ้าของปรับที่ดินกำลังเตรียมจะปลูกข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ตรงนี้จะเห็นเป็นวิวเขาปัทวีนะคะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านค่ะ มีต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ แถวนี้ ด้านในที่จะมีบ้านเก่าอยู่หลังนึงนะคะ เป็นบ้านเก่าของเจ้าของ ดินในที่สูงเสมอกับถนนเลยค่ะท่านผู้ชม ขอบเขตด้านข้างนะคะ เราจะเห็นว่ามีต้นสักที่เจ้าของปลูกเรียงรายด้านทางซ้ายมือนะคะ หลายต้นมาก เส้นนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ที่อยู่ทางด้านหน้า อ่า อันนี้เป็น มุมนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของที่ดินค่ะ ในที่นะคะ ตรงนี้จะมีต้นขนุนต้นมะพร้าวนะคะ มีต้นประดู่ด้วยค่ะท่านผู้ชม ต้นขนุนต้นนี้นะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ แปลงนี้นะคะมีไฟฟ้าน้ำประปานะคะ มีเพื่อนบ้าน ไม่เหงาไม่เปลี่ยว ถนนเส้นนี้กว้างประมาณ ห้าถึงหก เมตรค่ะ ตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกัน หน้าบ้านจะมีต้นอินทนิลด้วยนะคะ ด้านหน้าจะกว้างประมาณ ห้าสิบสี่ เมตรค่ะ อันนี้ต้อยวัดคร่าวๆนะคะ เราจะได้ต้นขนุนต้นนี้อีกต้นหนึ่ง แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวด้วย ต้นนี้ก็ลูกดกเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมสังเกตดินนะคะ จะสูงเสมอถนนเลย ถ้ามาปลูกบ้านมาสร้างบ้านแปลงนี้ไม่ต้องถมแล้วนะคะ เจ้าของแกจะแบ่งขาย อ่ะ อันนี้จะเป็นวิวด้านข้างนะคะของเพื่อนบ้าน แกจะแบ่งขายตามแนวต้นไม้ตรงนี้ค่ะ ลึกไปประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะตามแนวขอบบ่อด้านหลังต้นไม้ต้นนี้จะมีบ่ออยู่ลูกหนึ่ง วัดจากหน้าถนนลึกเข้าไปประมาณ สี่สิบ เมตร เฉียดกอไผ่กอนี้ไปนะคะด้านหลังไปถึงแนวต้นไม้เลยค่ะท่านผู้ชมที่มีต้นตาลนะคะ เราจะวัดมาถึงมุมนี้ค่ะ มุมขอบบ่อตรงนี้นะคะ จะอาจจะต้องทำการรังวัดอีกทีนึงค่ะแล้วก็หักเลี้ยวมาค่ะ วัดไปอีกประมาณ สามสิบหก เมตรนะคะ เราจะได้พื้นที่ด้านหลังกว้างเลยทีเดียว แปลงนี้นะคะ นอกจากจะมาสร้างบ้านที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ย สามารถทำสวนได้นะคะ เพราะว่าที่นี่ดินดีน้ำก็ดีเราวัดมาถึงประมาณตรงนี้นะคะ คร่าวๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ยิงตรงไปด้านหลัง ลึกไปประมาณอีก แปดสิบห้า เมตรค่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันดีกว่านะคะ ไปชมบรรยากาศด้านหลังกัน อ่า ตรงนี้ต้อยมายืนอยู่ทางด้านหลังแปลงนะคะ จากด้านหลังนะคะ ตามมือที่ต้อยชี้ อันนี้ก็คือเนื้อที่ของเรานะคะ ห้าไร่ ประมาณนี้ ด้านหลังวัดจากซ้ายมาขวาที่ต้อยยืนอยู่ จะกว้างประมาณ เจ็ดสิบ เมตรเลยค่ะ อยู่มุมนี้นะคะ เห็นวิวเขาชัดเจนมาก เขาลูกนี้จะชื่อว่าเขาปฐวีนะคะ ด้านหลังจะเป็น เอ่อ เหมืองสาธารณะค่ะท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ น้ำก็ยังปล่อยมาเรื่อยๆค่ะ ด้านหลังจะมีต้นตาลนะคะ ต้นตาลหลายต้นเลย อันนี้ก็ออกขึ้นตามธรรมชาติด้วยลูกที่เขาหล่นมานะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ยังมีต้นสักอีก แนวทางด้านซ้ายก็ตามที่มือชี้เลยนะคะ ตามแนวต้นไม้เลย มีต้นสักหลายต้นลำเหมืองสาธารณะนะคะ จะพาดผ่านทางด้านหลัง และอ้อมมาทางด้านซ้าย ขนาบข้างที่ของเราประมาณ ห้าสิบ เมตรเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมาเจอกับถนน สาธารณะนะคะ ที่เป็นถนนดิน ถนนเส้นที่ต้อยเริ่มต้นคลิปเมื่อกี้นะคะ คือตรงนี้ค่ะ ถนนก็จะผ่านทางทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูตรงบ้านนะคะ บ้านเก่าหลังนี้ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง ต้นนี้นะคะจะเป็นต้นกระท้อนค่ะ เจ้าของบอกว่าเป็นพันธุ์สำลีนะคะ รสชาติอร่อย ลูกนุ่มฟูนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังออกลูก ใกล้จะได้ทานแล้วค่ะ ตัวบ้านนะคะ อาจจะต้องได้รื้อถอนออกนะคะ ต้อยคิดว่านะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นหลังเก่า ปัจจุบันเจ้าของแกย้ายไปอยู่หลังใหม่นะคะ รอบบ้านก็จะมีต้นไม้หลากหลายต้นเลย มีต้นมะพร้าวนะคะ มีต้นอินทนิล มีต้นกระท้อน แล้วก็มีต้นอื่นๆด้วย มีต้นประดู่อยู่หน้าบ้านนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นอินทนิลค่ะท่านผู้ชม ดอกเขาก็สวยงามนะคะ สภาพดินก็เป็นแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เป็นดินดำนะคะ ดินร่วน ปลูกอะไรก็ขึ้นก็งามค่ะ ต้นขนุนต้นนี้ก็ต้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ลูกดกด้วย ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ทั้งทางเบอร์โทรแล้วก็ทางไลน์นะคะ ต้อยได้ขึ้นไว้ทางหน้าจอค่ะ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะคะท่านผู้ชม ไม่ห่างจากถนนลาดยางด้วยนะคะ หน้าแปลงเนี่ยจะเป็นถนนดินลูกรังประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ และขับออกไปก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ อีก สองร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็จะไปเจอถนนลาดยางค่ะ แปลงนี้นะคะ ห่างจากวัดปฐวีประมาณแค่ แปดร้อย เมตรค่ะ ทุกวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดใหญ่ด้วยนะคะ หรือถ้าหากจะไปตลาดใหญ่ก็จะมีตลาดเช้าตลาดเย็นที่ตัวอำเภอหนองฉางค่ะ มีโลตัสด้วยนะคะ มีปั๊มน้ำมัน มีโรงพยาบาล ห่างจากที่ดินไปประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ ตัวอำเภอเมืองทับทันนะคะ ห่างจากตรงนี้ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ตรงนั้นก็จะมีตลาดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม มีปั๊มน้ำมัน มีเซเว่น มี ซี เจ เหมือนกันเลยค่ะ จากตรงนี้ไป สิบห้า กิโล และถ้าหากจะไปที่ตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะ จากตรงนี้ไป สามสิบหก กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชม ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของราคาแปลงนี้ขายเหมายกแปลง เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ กับเนื้อที่ ห้า ไร่ มีไฟฟ้าน้ำประปา ได้วิวเขา ติดถนนสาธารณะทั้งด้านหน้าและด้านซ้าย ส่วนด้านหลังติดกับลำเหมืองสาธารณะและอ้อมมาทางด้านซ้ายนะคะ ในที่จะมีต้นไม้หลากหลายต้น มีไม้ผลด้วยนะคะ อยู่ในชุมชนอีกด้วยค่ะ หากท่านกำลังมองหาที่ดินแปลงกระทัดรัดแบบแปลงนี้นะคะ เอาไว้ปลูกบ้านยามหลังเกษียณ เอาไว้ทำสวน แปลงนี้ต้อยว่าเหมาะเลยค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะ ต้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ